คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 2 นะครับ ย้ำหน่อยครับ ช่องทางที่จะพูดคุยกับอาจารย์นะครับ SMS ครับ 4642200 ครับ หรือไปที่เฟซบุ๊กก็ได้ครับ /เสรีดราม่าก็ได้ไหนเขาบอกว่าอาจารย์ครับบ้านฝรั่งมีรั้วสูง เหล็กแหลมเหล็กดัดทำไม เด็กแหลมเด็กดัดสุนัข
ไม่มี
ยามยันวงจรปิดไหม
ไม่มี
เนาะ
บ้านพี่ที่เมืองนอกก็ไม่มีไม่มีรั้วเลยไม่ใช่ไม่มีรั้วสูง
ใช่ส่วนใหญ่มันก็
ไม่มีรั้วเหลืองคือเราสร้างบ้านเนี่ยเป็นเนินขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็บ้านก็อยู่บนเนิน
เนาะ
นะครับแล้วก็เราก็ปลูกต้นไม้เป็นการแสดงอาณาเขต
นิดหน่อยถูกต้อง
นิดหน่อยต้นไม้เตี้ยๆหาไม้พุ่มไม่มีค่ะ
อาจารย์ทำไมอ่ะไม่มีโจรไม่ขโมยเหรอบ้านเราถ้าทำอย่างนี้นี่เดินเข้าไปในบ้านเราขโมยของบ้านเราแล้วนะ
ก็มี แต่ว่าตำรวจเขาเข้มแข็ง
อ่าฮะ
แล้วก็โทษมันรุนแรง
นี่ไง
เพราะฉะนั้นคนที่จะทำต้องคิดแล้วคิดอีกอะนะครับคือถ้าเกิดไม่ชั่วจริงไม่กล้าจริงอะไม่ทำหรอก
จริง ได้ครับพอก็ไปพม่ามาล่าสุดก็ดูว่าทำไมร้านทองนี่มันร้านขายของทองจริงไหมทำไมตั้งอย่างนี้ ไกด์บอกว่าก็ลองขโมยดูสิโทษถึงตายดังนั้นไม่มีใครขโมยจดกฎหมายมัน
ร้านทองที่ลาวอยู่ไหนรู้ป่ะ
อยู่ที่ไหนอาจารย์
อยู่ในตลาดสด
ใช่เนี่ยที่พม่าก็อยู่ในตลาดสด
อยู่ในตลาดสด
มันทองจริงทองปลอมแต่
ไม่ต้องมีตำรวจไปนั่งเฝ้าเลย
นั่นแสดงว่ากฎหมายต้องแรงพอสมควรเนาะอ่ะลองดูกฎหมายทำเขาเรียกแรงกับคนชั่วๆไม่ยากหรอกเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข
แรงค่ะ แรง เพราะฉะนั้นไอ้รั้วเหล็กแหลมรั้วที่เป็นแก้วแตกเนี่ยเห็นเฉพาะเมืองไทยนี่แหละค่ะไม่เห็นที่อื่น
เมืองไทยเท่านั้นฝรั่งถึงบอกเป็น Amazing Thailand มีข้อความหนึ่งไหนว่ายังไงส่งข้อความมาเขาบอกว่าอาจารย์คะคำว่าซูเปอร์สตาร์ใช้กับดารา นักแสดงแบบไหน
ก็แบบที่ดังมากๆคนชื่นชมเยอะๆคนนิยมใช่ไหม
เนาะ อยู่
อย่างพี่เบิร์ดเนี่ยเขาก็ใช่ละ
เขาบอกว่าหลังๆมันใช้พร่ำเพรื่ออาจารย์
ใช่ก็แปลว่าบางคนยังไม่ถึงระดับแล้วเราก็ไปยกให้เขาเพราะฉะนั้นคนที่เขาคิดว่าไม่ใช่เขามีความโอ้ยใช่ผิดหรือเปล่าก็เหมือนที่พี่เคยพูดคำว่าไอดอลไงใช่ไหมไอดอลแปลว่าเป็นต้นแบบที่สมควรที่จะเลียนแบบแต่ปรากฏของเราเนี่ยถ้ามีคน
เนาะ
follow เยอะๆจะดีจะชั่วอะไรก็ไม่รู้แหละจะมีคน follow เราก็เรียกว่าเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลเนาะบางคนมาปิ้นหน้าอกใส่แต่งหน้าขาวๆก็เป็นเน็ตไอดอลได้
ใช่
ไม่เอาดีกว่าเนาะอ่ะมาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวกับเด็กๆอาจารย์เขาบอกว่าเป็นการตั้งกระทู้ในพันทิปครับเขาระบุอาจารย์ได้ส่งไลน์มาคุยตอนดึกๆพร้อมถามอยากว่าได้เกรดเอหรือเปล่าแต่ต้องแลกด้วยการกระทำอะไรบางอย่างนะครับโดยคนที่โพสต์กระทู้บอกผิดหวังมากๆที่เธอเขาบอกว่าผิดหวังมากๆที่เธอเนี่ยเขาอ่านนี่ดูอยากได้เกรดเอไหมอยากได้มากๆค่ะ
เนี่ยพี่อ่านแล้วพี่ follow เลยตลอดเลย
อันนี้อาจารย์รู้แล้วก็งั้นก็เล่าเร็วๆเดี๋ยวเราจะได้คุยกันคือมันเป็นเหมือนข้อความที่อาจารย์คนหนึ่งส่งมาหาเด็กนักเรียนประมาณว่าถ้ามาทำอะไรกับอาจารย์บางอย่างซึ่งเขาก็ไม่ลงรายละเอียดแต่ทำให้เรานึกขึ้นได้ว่าคงชวนมาทำไม่ดีไม่ร้ายแหละ
นะคะ เขาบอกรู้ใช่ไหมว่าอะไร
เขาก็ไม่เอ่ยสักทีแหละแต่เขาก็คงบอกเด็กแล้วก็ถ้ามาจากเกรด C เกรด B จะเป็นเกรด A ซึ่งตอนสุดท้ายเขาบอกล่าสุดในเกรดก็ออกมาบอกว่าเจ้าของกระทู้ได้78เต็ม90อีก10คะแนน ก็จะได้เต็มเจ้าของกระทู้บอกว่าเขาก็ได้ A นั่นแหละแต่ว่าอาจารย์คนนี้ก็ยังทักมาอยู่เรื่อยเอายังไงดีคะอาจารย์แนะนำเด็กคนนี้หน่อยทำไงดี
ก็นี่ไงเขาก็รับกรรมเขาแล้ว
เนาะ
คือเขาทักมาแล้วเด็กเอามาโพสต์เนี่ย เดี๋ยวนี้นะคนเรานะเราจะคุยกับใครใน Facebook เราจะคุยกับใครใน LINE ต้องระวังว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรที่ไปกระตุ้นให้เขาโกรธให้เขาโมโห เพราะตอนไปกระตุ้นให้เขาโกรธเขาโมโหมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เขาก็จะแคปเอาไว้ได้
ใช่
จริง
เดี๋ยวนี้พี่จะคุยกับใครเนี่ยต้องเป็นคนที่สมมติเราจะคุยอะไรที่มันทะลึ่งตึงตังนะมันต้องเป็นคนที่เราสนิทกันจริงๆ
หลังๆสนิทกันเนี่ยยังหลุดเลยก็มาบอกเพื่อนในกลุ่มเสมอว่าเดี๋ยวนี้ไลน์อ่ะมันไม่ใช่ให้เราสนทนาปกติแล้วล่ะมันหน้าที่การงานจะทำอะไรแบบนี้บางทีมัน น่ากลัวเหมือนกันนะอาจารย์
เพราะเราไม่รู้เขาแชร์ไปให้ใครแล้วพอเขาแชร์ไปให้ใครเนี่ยนะเขา
ใช่
forward ไปให้ใครแต่พอเขา forward ไปไอ้คนที่ได้รับการ forward เกิดไม่ชอบขี้หน้าเราเนี่ย
ก็ forward ไปให้คนอื่น
ซวยเลยค่ะ
มาลงพันทิปแบบนี้อาจารย์แต่สมมติก็เป็นนักเรียนอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์อย่างทำอย่างนี้อ่ะส่วนหนึ่งก็คือโลกโซเชียลมันใกล้ตัวเราก็ตัดสินใจแชร์ในฐานะนักศึกษาหรือนักเรียนกับอาจารย์ก็ไปบอกอธิการบดีคณบดีอะไรอย่างนี้ ดีไหมอาจารย์
ควรค่ะ
เนาะ
ควร เพราะว่าถ้าเกิดทำกันแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย เด็กเนี่ยสามารถพูดตรงๆได้ว่าอาจารย์ไม่ควรทำเช่นนี้ค่ะ
ครับ ก็เหมือนเด็กเองก็ถ้าดูข้อความเด็กมันคือเด็กเนาะก็อยากได้เกรดก็ง้องแงงง้องแงงไปเรื่อย
อยากได้เกรดก็เลยไม่ยอมจบไง
ง้องแงงง้องแงงไปเรื่อย
คือไปสานต่อพูดง่ายๆที่จริงแล้วเด็กก็ไม่ควรจะสานต่อบอกอาจารย์ขายุติเถอะขาเรื่องอย่างนี้
ใช่ เออ
แล้วก็เสร็จแล้วหนูจะได้ A ได้ B ได้ C ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของหนูก็แล้วกันอย่าให้มีอย่างอื่นเลยเพราะว่าคะแนนนั้นมันเป็นคะแนนมาจากผลงานที่หนูสอบแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอย่างอื่น
จริงๆเนาะอาจารย์แนะนำดีครับคืออย่างนี้เรามัวแต่ไปอยากได้แล้วก็เหมือนกับเหมือนไม่เด็ดขาดไม่เขาก็จะเล่นไปเรื่อยๆใช่
ไม่แล้วเราก็เหมือนไม่แน่ใจว่าเราทำข้อสอบดีไหมก็เลยเอ๊ะไอ้ตรงนี้เอาแน่ใจดีไหม
ไอ้อย่างนั้นยังไงไอ้อย่างนี้ยังไงจริง
มันก็คงเหมือนเอกชนที่ไปประมูลงานกับรัฐอะ
ครับ
ถ้าเรา มั่นใจเราก็ยื่นไปส่วนไม่ได้เราก็ไม่ต้องอะไร บางทีนี้ที่ยัดใต้โต๊ะกันเพราะอะไรก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองดีแต่อยากได้เลยยัดใต้โต๊ะ
ยัดไปก่อนนะ
นะ
งั้นเด็กๆที่มีครูบาอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่มหาลัยมาทำอย่างนี้ง่ายที่สุดคือตัดสินใจพูดในไลน์เด็ดขาดก่อนว่าปฏิเสธไปเลย
พูดเลยบอกอาจารย์คะอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะส่วนเรื่องเกรดที่อาจารย์จะให้หนูก็ขอให้เป็นไปตามเนื้อผ้าของข้อสอบหนูค่ะ
แล้วถ้าอาจารย์ยังไม่หยุดก็ขู่เลยว่าไม่งั้นหนูจะแคปไลน์เนี่ยไปบอกหัวหน้าอาจารย์แล้วนะคะก็จะได้จบง่ายๆไม่งั้นถ้าหนูมัวแต่กักไปกักมาคนคุยมันก็แบบเหมือนกับหมาหยอกไก่ไปเรื่อยๆเอ๊ะเหมือนเด็กมันก็มี
ใช่เหมือนจะมีแววไง
ใช่เนาะดังนั้นก็ทำดีๆตัดไปเลยอันนี้ดีกว่าอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรสุภาษิตไทยที่เคยบอกว่าอยากเป็นหนี้ให้เป็นนายหน้าอยากเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกัน เรื่องนี้ถูกพูดคุยมาทั้งสัปดาห์
ค่ะ
ก็เป็นอุทาหรณ์หลายคนตามนะครับก็เป็นเรื่องของอาจารย์ ทันตแพทย์ท่านหนึ่งท่านชื่อหมอเผด็จหรือหมอทอมก็เขียนเล่าเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์หลังจากว่าเซ็นค้ำประกันให้กับอาจารย์ภาควิชาทันตกรรมสำหรับเด็กคณะทันตแพทย์มหาลัยมหิดลไปเรียนต่อที่อเมริกา
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้อาจารย์เผด็จอยู่ในสายให้อาจารย์เผด็จเล่าดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
อาจารย์เผด็จสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ขาสวัสดีนะคะ
พวกเราตามเรื่องราวของอาจารย์นะครับแล้วก็
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แล้วเข้าใจเลยค่ะ
ให้กำลังใจ
<laughs> เข้าใจ
จริงๆก็ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนอาจารย์คงต้องมีคำถามแรกอาจารย์
ครับผม
วันที่รู้ว่าเขาไม่ใช้ทุนแน่ๆแล้วและเราต้องเป็นคนรับผิดชอบแน่ๆแล้วตอนนั้นอาจารย์ดำเนินการยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ คือตอนนั้นเนี่ย ผมก็ต้องเตรียมเงินแล้วครับ คือจริงๆเนี่ยผมเหมือนกับว่าเหมือนมีเซนส์ล่วงหน้าว่าเขาน่าจะเบี้ยวอะครับ
ไปแน่
ผมก็เลยไปกู้เงินเพื่อที่จะทำคลินิกอะครับ
<laughs> อ๋
แล้วก็กันเงินไว้บางส่วนละ
อ
อ่า
เพื่อที่จะมาใช้หนี้ในส่วนนี้ครับ
แล้ว
ก็คือรู้ว่าเงินเดือนคงไม่พอใช้หนี้คงต้องทำมาหากินอย่างอื่นเพิ่ม
ใช่
มั้งครับ
ค่ะ
อาจารย์แล้วตอนนั้นอาจารย์ได้ติดต่อเหมือนแบบญาติพี่น้องเขาไหมว่าเนี่ยเหมือนกับเนี่ยญาติคุณลูกสาวคุณทำแบบนี้เหมือนเขาจะแสดงความรับผิดชอบอื่นๆอะไรไหมครับ
คืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ครับเชิญครับ
คือคุณพ่อคุณแม่เขาแยกทางกัน
อ่าฮะ
คุณแม่ไปอยู่อเมริกานะครับ แล้วตอนหลังเนี่ยคุณแม่เขาเพิ่งเสีย
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งมา น่าจะเพิ่งมาทำศพคุณแม่เขาเนี่ยครับเมื่อประมาณ ต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ของปีที่แล้วครับผมส่วนคุณพ่อเขาเนี่ยก็ ไปแต่งงานใหม่นะครับ
อ่าฮะ
ปัจจุบันก็มีหน้าที่การงานค่อนข้างดีครับ แล้วก็เคยมี ที่คือผมย้ำนิดนึงคือผมไม่ได้สนิทกับเขานะ
ครับ
ค่ะ
ผมเพียงแค่เป็นคนรู้จักคนนี้คนที่เป็นคนติดต่อจริงจะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งกับเป็นเพื่อนของเขาอะครับ เป็นคนติดต่อ
ครับ
ซึ่งติดต่อไปทางญาติเขาแบบเหมือนกับไม่รับรู้อะครับ กับคนคนนี้ครับ
ครับ
อืม
ในที่สุดพอไม่รับรู้ปุ๊บก็เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการและอาจารย์ก็ต้องรับผิดชอบอาจารย์รับผิดชอบไปกี่ล้านนะครับสำหรับเรื่องนี้
2 ล้านกว่าครับ
เพราะหลายคนรวมแล้วเกือบ 10ล้าน
ใช่มี3 คนหารกัน
อาจารย์ขาอาจารย์ลดจาก30กว่ามาเหลือน้อยกว่า10ได้ไงคะ
ผมรบกวน ชี้แจงนิดนึงนะครับ
คือ
อาจารย์ครับ
ครับคืออย่างนี้จากครับเชิญครับ
คือ อย่างนี้ครับตอนที่ทุนเนี่ยมันมีอยู่สามทุนนะครับอาจารย์
ครับ
ทุนแรกเนี่ยเป็นทุนสัญญาเพื่อการศึกษาวิชาทันตแพทยศาสตร์ก็คือเหมือนหมอจบ6 ปีเนี่ยต้องใช้ทุน3 ปีใช่ไหมครับ
อันนั้นคืออันที่
ค่ะค่ะ
หรือเงิน 400,000อันนี้เขาให้คุณอาเขาเป็นคนค้ำ
1 คุณอาคำไป
แล้วก็จ่ายเงินคืนให้หมดละ
โอเค
ค่ะ
อันที่2ครับ
เพราะว่าเขาทำงานแค่1 ปีกับ3 เดือนคราวนี้สัญญาที่2เป็นสัญญาข้าราชการที่ไปศึกษาหรือฝึกอบรมในต่างประเทศเป็นเงินเดือนนะครับ
อ่า ค่ะ
พร้อมเบี้ยปรับเนี่ยมาประมาณ1.8 ล้าน 1.8 ล้านเนี่ยอันที่3ก็เป็นสัญญาการรับทุนของทบวงมหาลัย
อ่าฮะ ครับ
นะครับ เพื่อศึกษาวิชาในต่างประเทศนะครับ รวม9 ปี 4 เดือน 14 วันนะครับ
ค่ะ
ยอดเนี่ยจะเป็นยอดทั้งหมดเนี่ยประมาณ 8,366,789 บาทเป็นสตางค์
แล้วสุดท้ายมันกลายเป็น3เท่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น3 เท่า ตอนหลังเนี่ยมันมีกฎหมายออกมา คือตอนผมทำเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ ใครก็ค้ำได้พอตอนหลังเนี่ยกฎหมายออกมาว่า คนที่ไม่ใช่ญาติแล้วไปค้ำเนี่ย จะเสียเฉพาะเงินต้นเท่านั้นครับมันก็เลยทำให้เหลืออยู่เงินต้นนะครับ
อ๋อโอเคค่ะเข้าใจโชค
ก็
ยังพูดว่าเคราะห์ยังไม่ร้ายเกินไปเพราะถ้าเกิด
โชคยังดี
ครับผม
เป็นญาตินี่โดน3 เท่าแล้วแย่เลย
อาจารย์ครับก็เข้าใจอาจารย์พอเสร็จเรื่องเสร็จภารกิจจ่ายเงินจ่ายทองกันก็โล่งใจก็เลยไปโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ตอนนี้พอเราโพสต์ไปปั๊บอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตถึงกับทุกคนก็ไปช่วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปโพสต์ครับ ใช่ครับ
search หาว่าเขาอยู่ที่ไหนจนตอนนี้มันรู้เรื่องแล้วก็เข้าไปถล่มด่าตัวเขาส่วนตัวไปด่าเขาที่มหาวิทยาลัยด้วยอย่างเงี้ยเรื่องมันใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ครับผม ครับ อันนี้นะครับผมถ้าดูในโพสต์ล่าสุดของผมอะ
ครับ
ผมบอกเลยว่าผมจะไม่โพสต์เรื่องราวอันนี้อีกแล้วแล้วไปดูได้เลยนะครับผมโพสต์ ทั้งหมดอะผมลบหมดแล้วนะ
ครับ
ผมลบโพสต์ของผมหมดเลยแต่ว่าตอนนี้มันคงไม่เป็นผลแล้วครับเพราะว่ามันไปไกลแล้ว
แต่เขาก็รับกรรมอ่ะ
ใช่มันไปจริงๆครับอาจารย์
ค่ะ คือเรื่องในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะถ้าลงไปแล้วเนี่ยจะลบยังไงก็ตามพอมีคน
ครับ
capture แล้วก็แชร์แล้วเนี่ยยังไงคนที่เป็นคนแรกเริ่มลบก็ไม่ได้แต่อาจารย์จะไปคิดอะไรมากเพราะว่าเขากำลังรับกรรมในสิ่งที่เขาทำ
ใช่ครับ
ครับแต่ผมก็จริงๆอย่างที่ผมเรียนอาจารย์เสรีนะครับคือวันที่ผมคิดเนี่ยผมไม่ได้คิดเรื่องว่ามันจะต้องไปมาขนาดนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมลงเป็นโพสต์ส่วนตัวแล้วเฉพาะ
อุทาหรณ์
ดีแล้วค่ะอาจารย์ขาเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่ไปค้ำให้หน้าตาซื่อๆไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยโดนกันมาหลายครายแล้วครับตั้งแต่สมัย
เพื่อนผม
พี่อยู่รับราชการเนี่ยก็เจอเพื่อนอาจารย์หลายคนที่น่าสงสาร
ครับ
เห็นว่าลูกศิษย์เนี่ยดูหน้าตาซื่อๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรก็ค้ำให้สุดท้ายอาจารย์ก็เป็นคนชดใช้
ครับผม
อาจารย์คุณหมอทอมครับถามงี้พอเรื่องราวนี้มันไปไกลกว่าที่คิดไปไกลกว่าที่ตั้งใจย้อนเวลากลับไปได้อาจารย์จะโพสต์เรื่องนี้มาถามตรงๆ
ใช่ครับ ถามตรงๆเลยนะถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยก็ยังโพสต์อยู่ดีแต่ว่าก็โพสต์เหมือนเดิมไง
ดีค่ะ
ดีครับ
คือโพสต์วันนั้น
ดีค่ะ ดีค่ะ
ผมบอกนิดนึงว่าคือวันนั้นโพสต์เนี่ยเพราะว่าผมอธิบายนิดนึงได้ไหมครับคือผมโพสต์ด้วยความเหมือนกับโล่งอกอะครับอาจารย์เสรีครับใช่เพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือผมย้อนนิดนึงคือผมเนี่ย
ครับเชิญครับ โล่งใจใช่
มีลูก2 คนนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็มีรับลูกบุญธรรมอีก2
ค่ะ
คนนะครับอาจารย์
ค่ะเป็น
ครับ
คือพ่อแม่ก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเป็นหลานผมก็รับมาเลี้ยงอีก
4 ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องเข้าใจระบบราชการนะครับเนาะมันก็จะต้องวิ่งวนไปวนมามาประชุมมาบางทีผมไปศาลายาครับอาจารย์ผมมาจากสระบุรีครับ อันนี้ขับไปขับมาอาจารย์ผมเกือบประสบอุบัติเหตุกับภรรยาผมเสียชีวิตอาจารย์
อืม
วันนั้นผมแบบผมบอกผมต้องโล่งเลยฮะอาจารย์เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องไปประชุมแล้วใช่ครับไม่งั้นผมมันต้องเสี่ยงชีวิตอะฮะอาจารย์แล้วถ้าผมเป็นอะไรไปอะใครรับผิดชอบล่ะครับ
เพราะมันหมดเรื่องสักที เนาะ
ถูกต้องค่ะอาจารย์ค่ะ
จริงๆจริงๆอาจารย์เผด็จครับเรื่องของเรื่องนี้เราล้วนให้กำลังใจอาจารย์เพียงแต่เราเอามาพูดคุยจะให้ทุกคนรู้ว่าที่อาจารย์โพสต์เนี่ยไม่ได้อยากจะจับตัวจับเตยแล้วแต่ระหว่างที่10
ค่ะ
กว่าปีที่ต้องอยู่ในขั้นตอนดำเนินการเพื่อจะให้มันหมดเรื่องแบบนี้ คนคนหนึ่งที่หวังดีต่อคนคนหนึ่งได้เจอเรื่องราวมากมายที่ทำให้
ครับ
ค่ะ
เขาทุกข์เนาะ
ใช่
ส่วนอะไรจะเกิดขึ้นเขาต่อไปถือว่าเขาจะต้องรับกรรมจากการกระทำของเขาเอง
ใช่ เนาะคุณหมอประเดชคืออย่างนี้เราให้กำลังใจนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องต่อจากนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราต้องรับผิดชอบแล้วเราแค่เล่าเรื่องจริงแล้วก็ถ้าเขาจะขู่ฟ้องยังไงก็ว่าโอ้ย backup เรามีเยอะอาจารย์ <laughs> ตอนนี้ทำใจให้สบายแล้วก็ครับ
คือ ผมเรียนให้ทราบเลยนะครับวันก่อนเนี่ยผมโพสต์ตอนกลางคืนเนี่ยแล้วผมลบโพสต์ทั้งหมดเนี่ยผมก็บอกว่าผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เดือดร้อน
ครับ ครับ
คือผมไม่ได้คิดอะไรเลยวันนั้นเนี่ยผมเครียดมากเลยนะอาจารย์ผมนอนตี 4ไม่หลับต้องลุกมาหาเหล้ากินแล้วก็หลับไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหมอทอมไม่ต้องรู้สึก
ให้อาจารย์เสรีให้กำลังใจหมอเผด็จหน่อย
หมอทอมไม่ต้องรู้สึกหมอทอมทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะการที่คนเราเจอประสบการณ์อะไรที่สามารถเป็นบทเรียนให้แก่เพื่อนมนุษย์ได้เราจึงจำเป็นต้องเผยแพร่สิ่งนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนตกหลุมแล้วเราไม่บอกคนที่เดินมาตามข้างหลังแล้วให้เขามาตกร่วมกับเรานั้นไม่ถูกต้องค่ะ
เนาะถือว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องครับ
ผม ที่ผมกลัวนะผมกลัวโดนฟ้องนะอาจารย์เพราะมัน
โอ้ยไม่หรอกเราพูดความจริงฟ้องเราก็ไม่เสียหาย
วันที่ผมลงมามัน มีรูปมีเลิกอะไรพวกนี้อาจารย์
เอาอย่างนี้คุณหมอทอมตอนนี้เราอยู่ในที่แจ้งแล้วล่ะเราก็ทำสิ่งที่ถูกต้องก็รู้สึกว่าเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไป
ค่ะ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดและถ้าเขามาฟ้องเราเรื่องนี้ก็ว่า โดยข้อกฎหมายมันน่าจะมีทางให้เราทำอะไรตั้งเยอะแยะก็ว่า ดูแลตัวเองดีกว่านะครับเนาะเอาใจช่วยนะครับคุณหมอครับ
สบายใจเถอะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคุณหมอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เห็นไหมคนดีนี่มันอย่างนี้เนาะอาจารย์ทำอะไรนิดหน่อยก็กลัวว่าจะทำความผิด
คือจริงๆพี่ขอพูดหยาบๆนะ
ครับ
อยากได้ผัวอยากอยู่กับผัวก็อยู่ได้แต่ว่าเงินที่เราให้คนอื่นเขาค้ำไว้ส่งมาคืนสิคะ
ไม่มีใครว่า เนาะ
เพราะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเอามาแชร์กันในโซเชียลมีเดียบ้านเธอราคาตั้งเท่าไหร่
ใช่เห็นบอกว่าอุ้ย40-50 ล้านอะไรไม่รู้แหละรู้แต่ว่าคืออย่างนี้ให้กำลังใจคุณหมอดีกว่าว่าท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องนี้มันสอนหลายเรื่องแล้วก็นี่คือภาพที่อินเสิร์ตมาเขาบอกว่ามันเป็นภาพที่เขา Google เสิร์ชมาบอกว่าเป็นภาพบ้าน45 ล้านของเธอนะครับซื้อปี14นี่เองมีจอด1คันแต่ดูไม่ออกเป็นรถอะไรนี่ไง Cayenne ไหมอาจารย์ น่าจะ Cayenne
ไม่รู้จักว่าเป็นรถอะไร
เอางี้อาจารย์
แต่จริงๆแล้วพี่เองเนี่ยตั้งแต่อยู่ในวงการราชการพี่เจออาจารย์ที่น่าสงสารหลายคน
ครับ
เพราะลูกศิษย์หน้าตาซื่อๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันพี่ก็เจอคนที่โชคดีหลายคน
ครับ
ก็คือว่าพอไปเมืองนอกแล้วก็ได้ผัวฝรั่งกันเนี่ยนะคะ
ครับ
หลายคนกลับมาสอนค่ะ มาใช้หนี้ ในระดับหนึ่งจนกระทั่งถึงระดับที่ผัวมีเงินที่จะพอคืนให้ได้
นี่คือเรื่อง
สมมติว่าเขาต้องใช้หนี้4 ปี แล้วถ้าเกิดไม่ใช้ถ้าเกิดว่าไม่ใช้หนี้4 ปีจะต้องเสียเงินเท่านั้นเท่านี้ถ้าผัวก็จะไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นเขาก็ให้มาสอน
ก็กลับมาสอนก่อน
แล้วพอสอนปั๊บพอถึงเวลาถ้าเหลือเท่านั้นปีแล้วเงินเป็นแค่นี้พอจะให้ได้เขากลับไปเลย แล้วก็ใช้เงินผู้ค้ำประกันไม่เดือดร้อน
จริง
นะคะรัฐบาลก็ได้เงินคืน เป็นอย่างนี้ค่ะ
จริงๆก็ต้องให้กำลังใจคุณหมอนะครับแล้วก็อาจารย์เรื่องนี้คุณหมอทอมเนี่ยได้ลบไปละสิ่งที่เขาทำแต่คนมันยังอยู่ในโซเชียลแล้วคนในโซเชียลเราจะควรสืบ ค้นหาวุ่นวายกับเขาต่อไหม
คือไอ้การค้นมันก็เป็น อะไรล่ะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะให้คนคนนี้ได้รับกรรมไง เพราะการที่ไปเอาเรื่องราวของเธอมาแล้วมาตีแผ่ให้คนเห็นเนี่ยจะได้ทำให้เธอได้รับกรรมตามนั้น
ก็เป็นเรื่องดีอย่างน้อยคนก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเธอทำอะไรลงไปเพราะอย่างคุณหมอเนี่ยก็ลำบากนะครับลูกสี่อ่ะเราต้องมาใช้เงิน2 ล้านซึ่งไม่ใช่เงินน้อยเลย
แต่พี่ว่าเธอจะอยู่ที่เมืองการไม่มีความสุขแล้วนะ
ตอนนี้ไม่มีความสุขแล้วซึ่ง
ต่อให้เธอจะอ้างว่าเธอจะขู่ว่าเธอจะฟ้องคนนั้นคนนี้
ก็กลับมาฟ้องที่เมืองไทยมาเจอกันหน่อย
ไม่ดีไม่ดีคนจะบอยคอตเธอ
เนาะก็ถ้าเธอ
สมมุติว่าถ้าเกิดคนไทยอยู่ที่นั่นไม่พอใจแล้วเขามีเพื่อนที่อยู่ในออฟฟิศเดียวกับเธอแล้วเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เธอทำมันส่งผลอย่างไร
เนาะ
พี่อยากจะพูดตรงที่ว่าเธอหาว่าไอ้สิ่งนี้ไม่เป็นธรรม คนเราที่รับทุนทุกทุน
ครับ
รู้เงื่อนไขทุนตั้งแต่แรก
เซ็นรับไปตั้งแต่ต้นก่อนไปรู้หมด
นะว่าถ้าใช้เป็นเวลาจะใช้เท่าไหร่
เท่าไหร่
ถ้าใช้เป็นเงินจะใช้เท่าไหร่
ใช้เท่าไหร่
แล้วเรายอมเซ็นชื่อตรงนั้นแล้วจะมาพูดทีหลังทำไมว่าไม่เป็นธรรม
เนาะวันที่คุณอยากได้คุณเซ็นไปหมดทุกอย่างแล้วคุณรู้เงื่อนไขแล้ว
เพราะคนบางคนเนี่ยอุ้ยถ้าเงื่อนไขงี้ฉันไม่รับทุนจบตั้งแต่ต้น
แต่นี่รับแล้วไปแล้ว
ใช่ไหมคะแต่นี่รับแล้วพอถึงตัวเองจะเบี้ยวขึ้นมามาอ้างบอกว่าการที่ต้องใช้3เท่าตัวถือว่าไม่เป็นธรรมเอ้า แล้วตอนนั้นเซ็นทำไม
ก็เนี่ย เนาะก็
เซ็นทำไม
เนาะ <laughs> ตามกันต่อคุณผู้ชมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่อย่างไรก็ตามจำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าคิดดีทำดีและทำถึงสิ่งที่ถูกต้องให้เขาคุยยังไงมันก็จะไม่เดือดร้อนเรา
อย่างพี่เนี่ยเป็นนักเรียนทุนมาโดยตลอดเป็นนักเรียนทุนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นนักเรียนทุนกพ.พี่ก็กลับมาใช้
ครับ เนาะ นี่คือสิ่งดีที่สุดเนาะเอาจริงเอาเบรกดีกว่าก่อนจะดราม่าไปมากกว่านี้คุณผู้ชมแสดงความเห็นร่วมกับเราได้นะครับส่ง SMS ของคุณมา 4642200 หรือไปที่ Facebook /เสรีดราม่าก็ได้เบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ